สวัสดีครับ สวัสดีครับนุนันทภูมิครับทักทายยามเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่ที่สวนจานต้นนะก็คือเข้ามาสำรวจตรวจแปลงหลังจากที่เมื่อคืนนี้ปัดดอกไปนะฮะซึ่งเป็นกิจกรรม เป็นงานประจำของชาวสวนอยู่แล้วนะฮะที่จะต้องเข้าสวนทุกๆเช้าเพื่อตรวจสอบ นะครับตรวจสอบตรวจทานนะฮะแล้วก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีอันนี้ บ่งบอกถึงการใส่ใจนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรดน้ำอยู่แล้วนะฮะถ้าโดยงานปกติด้วยทั่วไปเนี่ย เราสามารถเข้าสวนทุกๆครั้งที่เราเข้ามาให้น้ำ นะฮะแต่ถ้าเกิดมันมีกิจกรรมแบบนี้อย่างเช่นเมื่อคืนเราปัดดอกไปเช้านี้เราก็จะต้องมาดูนะครับมาดูมาตรวจสอบมาตรวจทานหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอันนี้ก็เลยจะเข้ามาที่สวนจานต้นเนาะตอนเช้าเลย นะครับเราก็จะเข้ามาสำรวจตรวจแปลงจานต้นหน่อยเมื่อคืนหลังจากที่ปัดดอกไปหางแย้เป็นยังไงกันบ้างแล้ววันนี้นะฮะจะมีจะบานแล้วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันสามารถดูได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับแล้วก็ปรับน้ำลงของจานต้นปรับน้ำลงจากเมื่อวานเนาะตอนแรกให้อยู่ยี่สิบห้าทุกวันแล้วก็มาสิบห้าทุกวันแต่เมื่อวานเนี้ยดอกลักษณะเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยน้ำยังยังเกินนะครับวันนี้ปรับเหลือสิบนาทีแล้วก็รอดูอีกทีนึงว่าวันนี้ตอนห้าโมงเย็นเนี่ยลักษณะดอกการบานของดอกเนี่ยสัมพันธ์กับน้ำไหมนะฮะตอนนี้ก็ให้สิบนาทีผมว่าน่าจะเป็นน้ำที่ใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็สิบนาทีทุกวัน ในช่วงของการที่เราช่วยกันถ่ายละอองเกสรให้กับเขาเนี่ยนะก็คือสิบนาทีทุกวันปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็มาจบที่สิบนาทีแล้วลองดูซิว่าตอนห้าโมงเย็นจะเป็นอย่างไร นะฮะวันนี้ก็เข้ามาดูก่อนนะฮะ ตรวจสอบสถานการณ์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าโอเค โอเคครับนะฮะเข้ามาเราก็มาดูที่นี่ก่อนเลยครับโคนต้นก็จะมี มีอะไรบ้างอ่ะมีหมวก นะครับ มีหมวกดอกมีกลีบดอกแล้วก็มีเกสรตัวผู้นะฮะร่วงโรยอยู่ นะครับ อันนี้เราไม่ต้องเอาออกนะฮะมันก็จะเป็นวัสดุคลุมดิน นะครับปกคลุมหน้าดินไปเลยนะครับหลายๆแปลงหลายๆที่ให้เอาออก ของปีที่แล้วเนี่ยได้ขนเข้าอะครับ คือเอาออกโดยที่ไม่ได้ถามผมอะ <laughs> สุดท้ายได้ขนเข้านะฮะ อันนี้กลีบดอกนะครับแล้วเราก็มาดู ลักษณะของดอกเช้านี้ นะฮะ การให้น้ำสิบนาทีถือว่าดอกรุ่นนี้อยู่ได้เพราะว่าดอกรุ่นนี้เนี่ย เป็นระยะหัวกำไลใกล้บานเนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยได้ใช้อาหารใช้น้ำเท่าไหร่แล้ว นะครับเพราะว่าเขาเข้าสู่ขบวนการ ผสมเกสร นะครับคือดอกใกล้บานแล้วเขาไม่ใช้อาหารแล้วเขาเต็มที่ นะครับ แล้วเราก็ไปดูอะไรบ้างอ่าดูดอกที่บานไปแล้ว นะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรตัวผู้โรยดีไหม อ่าตัวผู้โรยดีหมวกหลุดทั้งหมดเลยไหม เอ๊ะกล้องนี่อ่าหมวกหลุดทั้งหมดเลยไหม ถ้าหลุดไม่หมดอ่าแสดงว่าเออโอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าเช้ามาหมวก หลุดเองอะไรเองหมดเลยแสดงว่าน้ำเกินมหาศาลนะครับ แต่ถ้าเกิดเกสรตัวผู้เกสรตัวผู้ติดอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เดี๋ยวเขาก็หลุด เดี๋ยวเขาก็โรยของเขาเองนะฮะ แต่เราสังเกตที่หมวก นะครับอย่างนี้เดี๋ยวกลีบดอกก็ร่วงแล้วก็เหลือแต่หมวก นะครับ เราก็สามารถสังเกตได้แล้วก็เป็นลักษณะของดอกขาวนี่อันนี้ดอกขาว ดอกขาวนี้ก็จะเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า โอ้คืนนี้นี่บานเยอะนะ นี่เพราะดอกขาวเยอะ นะครับ แสดงว่า ได้นับชุดนี้ครับวันเนี้ยวันพรุ่งนี้เนาะไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันนี้สิ วันนี้ก็จะเป็นบานชุดใหญ่ของสวนจานต้นที่เราจะนับหนึ่ง กล้องไม่ชัดเลยโฟกัสไม่ดีเลยอะ กล้องมือถือก็อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะดอกขาวเนาะถ้าดอกขาวแบบนี้มันก็จะเป็นดอกที่จะบานคืนนี้ นะครับ นี่ดอกขาว นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาคำนวณอย่างของจานต้นเนี่ยปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ จานต้นเขาจะบาน วันที่สิบสี่ครับปรับปรับน้ำหัวดอกเนี่ยวันที่สิบสี่ สิบสี่ปรับหัวดอกครับ แล้วก็สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดครับ นี่ดอกขาวแบบนี้นะดอกที่จะบานคืนนี้ วันที่สิบแปดก็เลยนับเป็นบานชุดใหญ่ของจานต้น นะครับก็จะล็อกไปเลยว่าอ๋อดอกบานชุดใหญ่เราที่เราจะเก็บเป็นชุดที่เราหวังผลเนี่ยคือชุดที่บานวันที่สิบแปด อย่างของจานต้นวันนี้ สิบแปดกุมภาเนาะ ปีนี้ก็เลย บานเร็วกว่าเดิมประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ จากปีที่แล้วกับปีนี้นะจดสถิติไว้ นะครับอันนี้ดอกขาวเนี่ยดอกขาวจะเป็นดอกที่จะบาน นะครับ อันนี้ก็จะนับชุดใหญ่คือวันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองอ่ะเป็นยี่สิบสองมกราคมเป็นบานชุดใหญ่ก็คือชุดนี้ครับที่จะบานคืนนี้ นี่ครับดอกขาว อันนี้บานไปแล้วนะฮะ เนี่ยครับสลัดแล้วกลีบดอกจะหลุดแล้วเหลือแต่หมวกไว้ อ่าถ้าอย่างเงี้ยโอโอเคละ นะครับแต่ถ้าเกิดสลัดสลัดแบบนี้หมวกหลุดออกมาเลยนี่หมวกหลุดออกมา โป๊ะเลยเนี่ยแล้วเหลือแต่หางแย้ขาวๆแบบนี้เช้ามาเหลือแต่หางแย้ขาวๆแบบนี้นะ โอ้แสดงว่าน้ำเราเยอะเกินไปนะหมวกเราหลุดเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวเกสรตัวผู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาโรยของเขาเองครับ เดี๋ยวสักพักกลีบดอกก็โรยนะครับแล้วเราเราก็เก็บเป็นวัสดุ คลุมดินไปเลยนะครับ อ่าให้มันเหลือแต่หมวกเดี๋ยวหมวกเรามาแกะได้ ครับนี่ แบบนี้ โอเคประมาณนี้เนาะ อาจารย์ต้นก็เลยจะเก็บชุดเนี้ยอ่านับวันนี้เป็นชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่เราก็จะนับไปประมาณเจ็ดสิบเจ็ดวัน นะครับ อันนั้นเป็นดอกบานชุดใหญ่ที่เราหวังผลได้ นะครับแล้วก็เก็บมาคำนวณในเรื่องของการทำงาน ครับก็ เราก็จะได้วันทำงานที่ชัดเจน นะครับ เราเราไม่ได้นับ ไอ้วันหางแย้ไหมหรือว่าวันดอกบานเนี่ย เป็นกำหนดการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะเราจะไม่ได้นับแบบนั้น เราจะนับแค่ว่า เป็นช่วงจังหวะที่เราสามารถเอามาให้มันสัมพันธ์กับการทำงานของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น หลังดอกบานชุดใหญ่ไปแล้วเจ็ดวัน เราก็นับไปเลยเจ็ดวันหลังดอกบานพ่นยารอบแรกพ่นหางแย้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังดอกบานยี่สิบห้าวันใส่ปุ๋ยรอบแรกอย่างเงี้ยครับ หลังดอกบานหกสิบวันสร้างเมล็ดเสร็จแล้วอัดน้ำได้เต็มที่อ่าประมาณนี้ แล้วก็กำหนด อะไรหลายๆอย่างนะฮะในเรื่องของวันดอกบานนี่แหละ ดอกบานแล้วกี่วันหลังดอกบานกี่วันเพื่อทำงานอะไรบ้างแต่เราจะไม่ได้เก็บว่าเอ๊หลังดอกบาน หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ อันนี้มันเป็นการคาดคะเนครับ เพราะว่าถ้ามันแตกใบอ่อนเมื่อไหร่ การเก็บเกี่ยวอายุการเก็บเกี่ยวก็จะต้องเลื่อนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเราจัดสรรอาหารเขาได้ดีจัดสรรอาหารได้เต็มที่ นะครับบางที ร้อยวันหลังดอกบานเขาก็แก่แล้ว นะครับ มันอยู่ที่การควบคุมใบอ่อนของเรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามาเป็น เป็นอะไรอ่ะมาเป็นจุดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังดอกบานตัดผลผลิตนะอะไรเงี้ย ทุเรียนเราแก่นะอ่อนนะอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่นับตรงนั้น นะครับ ทุเรียนแก่อ่อนส่วนใหญ่ก็ไปวัดกันที่ประสบการณ์ การดูหนามการเคาะฟังเสียง นะครับ การนับวันเนี่ยเป็นตัวคาดคะเนเฉยๆนะครับ ไม่ได้ยึดติดแต่เราสามารถเอามาคำนวณในเรื่องของการทำงานง่ายที่สุดเลย นะครับ ยิ่งอย่างผมมาวิ่งดูหลายสวนด้วยเนาะผมก็จะถามเลย ดอกบานกี่วันแล้วหลังดอกบานกี่วันแล้วหลังดอกบานคือชุดใหญ่นะอย่างเงี้ย เพื่อคำนวณการทำงานให้กับทีมงานได้ นะครับ คืนนี้บานเยอะนะเนี่ย นะครับคืนนี้บานเยอะแน่นอนนะครับ นี่ เช้าก็เข้ามาสำรวจตรวจแปลงครับ มันจะทำให้เรารู้นะครับอันนี้ก็วัสดุคลุมดิน นะครับ เป็นปุ๋ยต่อไปนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ดอกแล้วนะครับ โอเค ก็เข้ามาดู วันนี้ช่วงเย็นจะมาทำคลิปให้ ช่วงช่วงบ่ายแล้วกันกลับมาจะมาคุยเรื่องดอกให้เพราะว่าวันนั้นเกริ่นไว้ว่าจะคุยเรื่องดอก ก่อนดอกบานทำอย่างไร ระหว่างดอกบานทำอย่างไร แล้วก็ หลังดอกบานไปแล้วทำอย่างไรหางแย้เลยนะครับเดี๋ยวคุยรวดเดียวให้ฟังเลย นะครับอาจจะต่อเป็น อี พี หลังจากที่มันมีการผมพูดในเรื่องราวของสะสมอาหารไปแล้วเนาะว่าการสะสมอาหารเนี่ยตัวสำคัญสุดเลยซึ่ง ผมว่าเกษตรกรชาวสวนใช้เหมือนกันทุกสวนเนี่ยก็คือแคลเซียมกับโบรอนอันนี้คือตัวสำคัญ นะฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยผมว่า ถ้าเกิด สวนนั้นใช้สวนนี้ไม่ได้ใช้ สวนนู้นก็ไม่ได้ใช้ จะเอามากำหนดว่าอันเนี้ยเป็นชุดสะสมอาหาร พื้นฐานไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หลายๆสวนใช้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เป็นชุดสะสมอาหารเพื่อการออกดอก แต่ก็มีอีกหลายๆสวนเนี่ย ไม่ได้ใช้ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เป็นตัวสะสมอาหาร นะฮะแต่สิ่งที่ทุกสวนต้องใช้เหมือนกันคือแคลเซียมกับโบรอนแสดงว่าอาหารที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุด ในช่วงของการสะสมอาหารเนี่ย คือแคลเซียมกับโบรอนครับ แคลเซียมโบรอนทุกสวนใช้ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ บางสวนเท่านั้นที่ใช้ ไม่ได้ใช้ทุกสวนจะเอามากำหนดเป็นธาตุอาหารพื้นฐาน ในการสะสมอาหาร ไม่ได้ นะครับเพราะว่าทุกสวนไม่ได้ใช้ อย่างสวนที่ผมไปทุกสวน ไม่เคยใช้ครับไม่เคยใช้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เป็นตัวสะสมอาหารหลายๆคนถามผมมาว่าศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ใช้ช่วงไหนใช้สะสมอาหาร ใช่ไหม ผมก็เลยบอกไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ไม่ใช่ธาตุอาหารจำเป็นในการสะสมอาหาร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดไม่ใช่ธาตุอาหารจำเป็นในการสะสมอาหาร ครับแต่ธาตุอาหารจำเป็นที่ในการสะสมอาหารแล้วเพื่อให้ดอกออกมามีคุณภาพ เหมือนต้นนี้นะคือแคลเซียมกับโบรอนครับ แคลเซียมโบรอนในขวดเดียวกัน อันนี้สำคัญที่สุดแล้ว นะครับ เพื่อให้ได้ดอกที่มีคุณภาพ โอเคเอาไปแค่นี้ก่อน นะครับ นี่ครับโคนสุดปลาย กระจายทุกกิ่ง ชอบจังต้นนี้แหละ แล้วก็ชอบมาถ่ายเพราะอันนี้ อินทรีย์เคมีตลอดชีพนะครับโอ้สุดยอดมากดูดิ หลายๆส่วนก็เป็นแบบนี้ครับสวนแม่แหลมก็เป็นแบบนี้นะ โอเคหันกลับมาคุยกันโอเคนะครับ ไปดีกว่า กลับแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปการถล่มต่อนะฮะไปส่งชุด พลังดอกให้กับทีมงานให้กับคนที่สั่งมาเนาะเมื่อวานขอโทษด้วยเมื่อวานไม่ได้ไปส่งเมื่อวานนี้ติดงานด่วน นะฮะเลยไม่ได้ไปส่ง นะครับเราก็จะลากันไปที่ต้นนี้แล้วกันนะครับ ดอกบานเต็มเลยนะครับ อันนี้สวนจานต้นนะครับแปลงใน แปลงนอกก็แปลงนอกก็แบบนี้ครับเยอะเหมือนกัน นะครับก็มาสำรวจตรวจแปลง ครับ เพื่อให้รู้ว่า ไอ้ชุดใหญ่ที่เราจะกำหนด เป็นวันดอกบานชุดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นวันไหน นะครับแล้วก็ลากันไปเพียงเท่านี้อันนี้ดอกที่จะบานคืนนี้นะโอเคไหมนี่ ดอกสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ดูได้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวนจานต้นซึ่งเป็นสวนที่ใช้อินทรีย์เคมีตลอดชีพอินทรีย์เคมีหกสามสาม ไม่ว่าจะเป็นตาบอนเซอร์หกสามสามหรือตาอะไรก็แล้วแต่หกสามสามลองใช้ดูนะครับลองจับประเด็นให้ได้ครับเพื่อผลผลิตที่ ไว้ผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ ต้นสมบูรณ์มากขึ้นตัดผลผลิตแล้วต้นไม่โทรมผมว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยเป็นทางออกผมพิสูจน์มาแล้วเป็นสิบปีนะ นะครับเพราะว่าเป็นสิบปีไม่ได้ใช้เคมีสูตรสูงเลยนะครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่แปดยี่สี่ ก็เนี่ยครับ ดูดอกดูคุณภาพดอกข้างบน นะครับ แล้วก็ สิบห้าห้ายี่สิบสิบห้าห้ายี่ห้า ไม่เคยใช้ นะครับ โอเคขิงไปงั้นแหละนะครับแกล้งขิงไปโอเคนะฮะ บ๊ายบาย